กุปป้า สวัสดีค่ะทุกคน Virtual idol ไอชามาแล้วค่ะ ไอชาไอซิกาวจนาโรธค่ะ เป็น Virtual idol แมวอวกาศที่รักการร้องเพลงมาก ๆ เลยเลยค่ะเฮ้ยนี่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 หนูมีตุ๊กตาด้วยนะ ชื่อฉุนเฉียวค่ะ ฉุนเฉียว สวัสดีทุกคนเร็ว หวัดเดนนะ ฉุนเฉียวนะแฮ่ นี่ น่ารักใช่ไหม ตอนนี้นะคะไอช่ามี original song เพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่กล่าวถึงการมีความรักที่ดีในมุมมองของไอช่านะคะ ในช่วงเวลาที่หลายๆ คนกำลังตามหาความรักที่เป็น healthy relationship เนี่ย เพลงนี้คือนิยามของสิ่งนั้นค่ะ ไอช่ารับรองเลยว่าฟังแล้วเนี่ย จะต้องแบบรู้สึกใจฟูแน่ๆเลย ทุกคนสามารถไปฟังเพลงแค่มองมา เพลงใหม่ของไอช่าได้ที่ช่อง YouTube Aisha Channel ได้เลยนะคะ ฝากเพลงใหม่ของหนูในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะ ไว้เจอกันค่ะ เย้
อยากมีแฟนที่ดีก็ฉันอยู่นี่ไงเธอ รักฉันมีให้เธอ unlimited ที่อยากมีแฟนที่ดีก็ฉันอยู่นี่ไงเธอ แล้วก็จะพบคำตอบว่ามีแค่ฉันมันก็พอละเธอ